ถ้าไม่กด consent ยอมรับให้รัฐบาลตรวจสอบข้อมูลก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาโควิด 7,000 บาท สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับหมอนทองนะคะ วันนี้หมอนทองจะมาสรุปสั้นๆ เกี่ยวกับเงินเราชนะ ว่าจะได้วันไหนบ้าง จ่ายเป็นอย่างไรสัปดาห์ละกี่บาทนะคะ วันนี้จะสรุปให้สั้นๆ เข้าใจง่ายๆเลยนะคะ เรามาดูกลุ่มแรกกันเลยนะคะ กลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะสำหรับกลุ่มนี้นะคะ ผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปี จะได้รับอยู่แล้วนะคะ เพิ่มมา 675 บาทต่อคนต่อสัปดาห์นะคะ และกลุ่มผู้มีรายได้เกิน 30,000 บาท แต่ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี จะได้รับเพิ่มอีก 700 บาทต่อคนต่อสัปดาห์นะคะ ซึ่งถ้ากลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี้นะคะ จะเริ่มจ่ายครั้งแรกวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ และจะได้อีกครั้งทุกวันศุกร์ที่ 12 19 16 กุมภาพันธ์นะคะ และวันที่ 5 วันที่ 12 วันที่ 19 วันที่ 26 มีนาคม 2564 และจะได้รับวงเงินผ่านบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยอัตโนมัตินะคะ 2. สำหรับกลุ่มผู้มีแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ ที่ให้ความยินยอมให้นำข้อมูลไปตรวจสอบเพื่อดำเนินการตามมาตรการของรัฐนะคะ กลุ่มนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่รอให้รัฐเขาตรวจสอบข้อมูลของเราเท่านั้น ในแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ จะมีให้เรากด consent เพื่อยอมรับให้ตรวจสอบข้อมูลก่อน ถ้าผ่านเกณฑ์คัดกรองก็จะมีข้อความเตือนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังให้กดยืนยันรับสิทธิ์ โดยจะเริ่มให้กดยืนยันรับสิทธิในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 เพราะฉะนั้นก็คนที่กด consent ไปเรียบร้อยแล้วยอมรับไปเรียบร้อยก็รอดูวันที่ 18 ว่าเราจะผ่านเกณฑ์หรือเปล่านะคะ ถ้าหากว่าผ่านเกณฑ์ก็จะได้รับเงินครั้งแรกนะคะ ประมาณ 2,000 บาท จากนั้นก็จะได้รับเงินครั้งละ 1,000 บาททุกวันพฤหัสบดี เริ่ม 25 กุมภาพันธ์และ 4 วันที่ 11 วันที่ 18 วันที่ 25 มีนาคม 2564 ค่ะสำหรับกลุ่มผู้ไม่มีข้อมูลในระบบฐานข้อมูล และกลุ่มผู้ไม่มีบัตรไม่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ จะต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.เราชนะ.com ภายในวันที่ 29 มกราคม 2564 และเมื่อผ่านการคัดกรองตามเกณฑ์ที่กำหนดแล้วก็ให้ไปตรวจสอบสถานะว่าได้หรือไม่ได้ภายในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ แล้วก็จะปิดลงทะเบียนนะคะวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 นอกจากนั้นนะคะจะต้องยืนยันตัวตนผ่านระบบการชำระเงินหรือ G-Wallet แล้วผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังก่อนด้วยนะคะ เมื่อยืนยันได้รับสิทธิ์แล้ววงเงินแรก 2,000 บาท จะถูกโอนเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 จากนั้นจะได้รับเงินครั้งละ 1,000 บาท ทุกวันพฤหัสบดีนะคะ เริ่มวันที่ 25 กุมภาพันธ์ และวันที่ 4 วันที่ 11 วันที่ 18 วันที่ 25 มีนาคม 2564 ค่ะ ก็สั้นๆ เข้าใจง่ายๆกันทุกคนนะคะ เอาเป็นว่าวันที่ 18 กุมภาพันธ์ก็อย่าลืมไปรอดูสำหรับคนที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังอยู่แล้วนะคะว่าเราผ่านการคัดกรองของรัฐบาลหรือยังนะคะ ก็รีบกดยืนยันรับสิทธิ์นะคะ กด consent นะคะที่แอปพลิเคชันเป๋าตังก่อน แต่ถ้าเราไม่กดยอมรับให้ตรวจสอบข้อมูลเราก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินนี้นะคะ และจะใช้จ่ายวงเงินทั้งหมดนี้นะคะ ตลอดโครงการนะคะถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 นะคะ ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการก็จะเหมือนโครงการคนละครึ่งนะคะ เหมือนกันเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ถ้าถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องหมอนทองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ได้รับเงินกันทุกคนนะคะ